ป๋าดมครับ อ๋อป๋าดมครับผมป๋าดม
อ๋อป๋าดมเหรอ
กับผมนายอุดมฝันเจริญตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณตำแหน่งสายตรวจรปภ.ครับผมทุกคนต้องช่วยกันเรื่องข้อมูลต่างๆนะอย่าให้ผิดพลาดต้องให้ชัดเจน ทำงานที่ BG ตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2525 ครับ 40 ปีแล้วครับผม จริงๆก็มีความสุขมาตลอดนะกับการทำงาน หน้าที่ที่ปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้ ได้บริการพนักงานดูแลเรื่องความปลอดภัยงานอะไรต่างๆพวกนี้ ทุกวันแหละที่มาทำงานผมมีความสุขมากจริงๆนะ เพราะบริษัทเนี่ยดูแลผมมาตั้งแต่ย่างเข้ามาในบริษัทตั้งแต่เริ่มมาวันแรก จนถึงทุกวันนี้บริษัทดูแลดีมาตลอด อันนี้ก็ผมก็คงต้องขอขอบคุณ ผู้บริหารและหัวหน้างานของผมที่ให้เกียรติผมได้ทำงานต่อ ที่ประทับใจที่สุด คือ วันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2539 ผมมีรปภ.อยู่ทั้งหมดในณเวลานั้นประมาณ 30 กว่าคนทางบริษัทให้ทางผมเนี่ยแล้วกับทีมงานเนี่ย สมัครเป็นรปภ.ของ BG ทั้งหมดเลยเป็นรปภ.ประจำรู้สึกประทับใจมากเลยภูมิใจในการทำงานแล้วมีความมุ่งมั่นจะทำงานให้ดีขึ้นกว่าเดิม อยู่มาได้ถึง 40 ปี ผมมีความสุขกับการทำงานที่ BG นี่มากเลยมีความสุขมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ผมบอกตรงๆเลยครับ ผมไม่เคยขาดงานมาทำงานเต็มที่ผมจะมาทุกวันไม่เคยสายไม่เคยป่วย อันนี้เรื่องจริงครับผมแล้วผมก็ภูมิใจที่ผมได้มาอยู่ BG ต้อง 40 ปีเนี่ยมีความภูมิใจมาก
ร่วมเล่นเกมตอบคำถามเพื่อลุ้นรับของที่ระลึก วันที่ป๋าดมประทับใจที่สุดคือวันที่เท่าไหร่ และเพราะอะไร ส่งคำตอบมาได้ที่ใต้โพสต์นี้เลยครับ และอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ